ก็สวัสดี ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่อง kitz Angler อยู่นะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มาตีปลาที่ หมายน้ำจืดครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีปลาอะไรให้ลุ้นให้ได้เล่นบ้างครับ นี่ครับเดี๋ยวลองกระดีตัวนี้ครับขนาด10 กรัมครับ สีลอกแล้ว อยู่ครับอยู่ หมูตัวครับ โอ้ปลานิลครับ ปลานิลก็มาครับ โอ้ spinnerbait แล้วครับ กัดหนักเลยครับ Tilapia ปลานิล โอ้โห ตีก็ดีมาครับไม่แดก โดนปลานิลครับตัวนี้ครับ เคยทะลักเลย เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ครับ งาน Storm Spinner นะครับ spinnerbait โอ้โหปลานิลครับ ไซส์งามนะครับ ไซส์กลางครับครึ่งกิโลได้ครับ โอเคครับเด็ดเลยครับตัวนี้กอเรื่อยๆครับ นี่ครับ Storm Spinner ครับปลานิลครับกอเรื่อยๆครับ ได้แล้ว เอาครับ ลองไม้ต่อไปครับ ลุ้นอะไรอีก ปล่อยจมเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับปลาบู ปลาบูซะแล้ว spinner โอ้โหดู ตัวใหญ่ครับ ปลาบูครับ นี่ครับผลงานครับปลาบูครับ โอ้ย กับใบสปินเนอร์ครับ spinnerbait ของ Storm นะครับ นี่ครับลองเอา spinnerbait ตีครับก็ได้ผลปลาบูครับ ลองตีหาดูต่อครับ อาจจะมีอีกเยอะครับ ขยับเดินขยับ ครับผม สรุปว่าก็ตีต่ออีกเป็นชั่วโมงครับ <laughs> ปลาไม่ฉวยครับ แล้วก็ลมมาแล้วครับลมจัดก็รู้สึกว่าโอ้โหนิ่งแล้วครับไม่มีปลากัดเหยื่อเลยปลาก็ไม่มีขึ้นน้ำเลยครับ นี่ครับก็ผลงานปลานิลครับ2ตัว1ตัวครับกับปลาบู่1ตัวเป็น2ตัวครับ เดี๋ยวนำกลับไปบริโภคครับ ผลงานในวันนี้ครับที่ว่าคาดหวังอะไรไม่ได้ครับกับงานเหยื่อปลอมครับ ก็ได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะมันไม่ใช่เหยื่อหลักสำหรับปลาทั้งสองชนิดนี้ครับ ปลาบู่อาจจะกัดบ้างครับแต่ว่ามันก็อยู่ลึกครับ กัดยากครับ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ บรรยากาศริมเขา นี่ครับปลานิลที่ได้มาครับก็เตรียมเครื่องแล้วครับ อันนี้ก็ปลาบู่ครับเนื้อปลาบู่ครับหั่นไปแล้วครับเตรียมต้มยำครับน้ำใสครับ เด็ดแน่นอนครับส่วนปลานิลนี่เดี๋ยวจะเอา ทำเมนูย่างครับ นี่ครับเตรียมเครื่องไว้ เรียบร้อยครับต้มไว้แล้วครับ รอน้ำเดือดก็ใส่เนื้อปลาไปได้เลยครับ มาแล้วครับ ต้มยำครับเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เตรียมตักใส่ถ้วยได้เลย ปลานิลครับ อันนี้ก็ทาเกลือครับห่อใบตองครับย่างครับใส่ตะไคร้โหระพาลงไปแล้วครับในท้องครับ เกลือย่างเลยครับ เดี๋ยวห่อเอาใบตองห่อครับแล้วย่าง ครับก็ลงกระทะไปแล้วครับลงเตาไปแล้วครับ ย่างครับ ห่อใบตองย่างครับ ปลานิลครับ รอดูกันเดี๋ยวรอชิมเลยครับ ดูครับเจ้าแมวตัวนี้ก็มานั่งรอแล้วครับ รอจะกินกับแกล้มครับกินปลาครับ รู้เลยครับทำปลานี่มานั่งรอเลยครับโอ้ยหาวด้วยหาวรอเลย ตอนนี้ปลาย่างก็เรียบร้อยครับ เตรียม ยกออกจากเตาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับ หอมๆกรุ่นเลยครับดูครับฟันขึ้นนะครับ มาแล้วครับปลาย่างครับ นี่ครับโอ้โหเกลือหลุดไปแล้วครับ เปิดออกมา <laughs> พลิกอีกด้านหนึ่ง อบเกลือครับอบเกลือครับแต่ว่าเนื้อก็ยังโอเคครับสวยอยู่ครับ โอ้อีกด้านหนึ่งใช้ได้ครับ เป็นปลาย่างครับอีกอย่างหนึ่งก็ต้มยำครับเดี๋ยวชิมกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับปลาย่างกับ ต้มยำครับผมโอ้โหแต่ว่า น้ำจิ้มอยู่ด้านบนแล้วฮะไม่ได้ยกลงมาครับอ้าวเดี๋ยวผมชิมก่อนครับ ขอเป็นวิธีครับเดี๋ยวยกขึ้นไปกินข้างบนต่อครับส่วนปลานี่ก็ตักลงมากินก็แบ่งกับทางบ้านมาแล้วครับ ครับเนื้อปลาบู่ครับอ๋อที่ตกมาได้ครับ นานๆชิมทีครับ ขาวใสเอามีก้างนิดนึงดึงก้างออกก่อน นี่ เด็ดเลยครับเนื้อนุ่มๆ ได้ครับ ยกเครื่องดื่มเย็นๆก่อนครับน้ำแก้ควยครับ ชาบางๆตามด้วยปลาย่างสัก ชิ้นหนึ่ง ปลาย่างนี่ก็นี่ครับเอาเกล็ดออกก่อน แล้วก็ ตักเนื้อปลาครับไม่ต้องจิ้มนะครับ สดๆชิมสดๆ เนื้อหวานครับ หวานมากครับ ปลาไม่มีสาหร่ายครับคือแบบเหมือนปลาธรรมชาติ ที่ว่าแบบมันไม่มีกลิ่นสาหร่ายเข้ามาครับไม่มีกลิ่นดินไม่มีอะไรเลย หอมเนื้อนุ่ม ยอดจริงครับชิมเนื้อปลาบู่อีกรอบนะครับ ปลาบู่นี่อร่อยครับ นานๆผมก็กินทิ้งนะครับ เนื้อนุ่มครับ โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กับเมนู ช่วงเย็นครับผมกับการตีเหยื่อปลอมครับก็ได้โทฟี่ เรียกว่า <laughs> เขาเรียกว่าโทฟี่นะ คือกลับมากินนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรครับ ปลาเมนูยำเย็นครับ กับทริปไปเที่ยวตกปลาสนุกสนุกเอาครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ